สวัสดีครับ โอครับจากช่องโอคนโรงแรมนะครับ วันนี้โอก็มีอีกหนึ่งคลิปดีๆนะครับ เกี่ยวกับการทำนัดการ Booking หรือว่าการทำ Appointment ต่างๆนะครับ ครับผมอย่างที่เรารู้กันนะครับโซเชียลมีเดียเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับรวมไปถึงการจองตัว Booking หรือว่าการจองการให้บริการต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook แอปพลิเคชัน อีเมล หรือว่า อาจจะเป็นการโทรศัพท์นะครับแบบ Original ครับผมสมัยก่อนนะครับ เวลาที่เราจะไปตัดผมทีหรือว่าเราจะไปทำเล็บ เราก็จะใช้วิธีการ walk in หรือไม่ก็โทรศัพท์ไปก่อนใช่ไหมครับ แต่ว่าสมัยนี้เราสามารถส่งอ่า Messenger หรือว่า Messenger Message หรือว่า ไลน์ นะครับ ให้กับเพื่อนหรือว่าช่างต่างๆ ในการทำ นัดให้กับเรานะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูข้อดีของการทำนัดแล้วก็การจองกันนะครับ ครับข้อดีที่หนึ่งนะครับ ก็คือผู้ให้บริการและก็ผู้รับบริการนะครับ ได้รู้เวลาอย่างแน่นอนนะครับดีที่สองนะครับก็คือผู้ให้บริการนะครับ สามารถจัดการเรื่องของเวลาเรื่องของพนักงานนะครับ ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับครับ ข้อดีที่สามนะครับสำหรับผู้ให้บริการนะครับ สามารถรู้หรือว่าคาดการณ์นะครับ เกี่ยวกับ cash flow นะครับ หรือว่า income ของเราได้ ผมข้อดีข้อถัดไปก็คือ inventory นะครับ ก็คือเราสามารถอะครับรู้ว่าจำนวนโต๊ะที่เราอะจองไปแล้วอะครับ แล้วก็เหลือจำนวนโต๊ะเท่าไหร่นะครับ ที่เราสามารถทำการจองได้อีก รวมไปถึงสินค้าที่อยู่หลังบ้านเรานะครับ เราสามารถ รู้ว่าเราอะจะต้องการสินค้าเพิ่มหรือว่าลดจำนวนเท่าไหร่นะครับ เกี่ยวกับการขาย ครับผมข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับการทำตารางการจองนะครับทำให้เราเนี่ยมีประวัติในการใช้บริการของทางลูกค้านะครับ เดี๋ยววันนี้อะครับโอจะทำ ตารางการจองหรือว่า Booking อะครับอ่าเป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตารางอ่าตัวนะครับอ่าถ้าเราดูจากตัว อ่าตารางนะครับ ทางด้านบนขวามือก็จะเป็นเดทครับ หรือว่า วัน เพื่อนๆสามารถใส่วันเดือนได้นะครับ แล้วก็ปี อ่าส่วนช่องทางด้านซ้ายมือสุดนะครับ โอก็จะเขียนไว้ว่า booking appointment หรือว่า order นะครับ แล้วก็จะใส่ตารางเวลาเอาไว้ อันนี้โอจะเริ่มจาก สิบ โมงจนถึง สาม ทุ่มนะครับ เพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนได้ ใน เวลาที่ เพื่อนๆนะครับ ทำคล้ายๆกับ เวลาการให้บริการนะครับ พอช่องที่สองโอก็ได้ใส่ว่างเอาไว้นะครับ อันนี้อาจจะเป็นตัวอย่างอาทิเช่น สามารถใส่ชื่อแล้วก็เบอร์โทรของอผู้มาขอใช้บริการนะครับ อาทิเช่น O ครับ แล้วก็เบอร์ติดต่อนะครับ แล้วก็เราก็ลงตามตารางนะครับ พอช่องที่สามก็จะเป็นหมายเหตุเอาไว้ว่า ถ้าเป็นร้านแบบ ขายส้มตำนะครับ ก็ได้สั่งเอาไว้ว่าหมายเหตุเอาไว้ว่าไม่ใส่ผงชูรส นะครับแล้วก็ ช่องที่สี่โอก็เปิดกว้างเอาไว้สำหรับแม่ค้าครับไฮไลท์หรือว่าเขียนหมายเหตุแบบจำเป็นจริงๆ อาจจะมารับตอน เที่ยงครึ่ง ครับผมอันนี้จะเป็นตัวอย่างที่สองนะครับ จะเป็นร้านตัดผม ก็ เป็นชื่อนะครับ ช่องที่สองก็จะเป็นชื่อ โอ นะครับ แล้วก็ จะมาทำ อาสีผม แล้วก็ใส่เบอร์โทรของคนที่จะมาใช้บริการนะครับ การทำสีผมอาจจะใช้เวลาประมาณ หก ชั่วโมงนะครับ เราก็อาจจะบล็อกเวลาตั้งแต่ บ่ายสามนะครับ จนถึงสามทุ่มปิดร้านเลย แล้วก็ แล้วก็เราก็ทำ remark เอาไว้อาจจะเป็นผมสีขาวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการทำจองนะครับของสองเหตุการณ์จะเป็นร้าน ร้านค้าที่ขายส้มตำกับ ร้านทำผมนะครับ ครับโอก็ได้แปะไฟล์ในตัว พี ดี เอฟ เอาไว้ เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดนะครับ หากเป็นประโยชน์สามารถดาวน์โหลดใต้คลิปวิดีโอนี้ได้ แล้วก็นำไปใช้นะครับ แล้วก็หากเพื่อนๆนะครับ ชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์หรือว่ากด Subscribe ให้กับช่องโอคนโรงแรมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย